เดี๋ยวครูไปสร้างนะคะ ในโปรแกรมให้ดูเลยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆว่ามันยังไงนะ เส้นตรง GT นะคะ เส้นตรง GT มีเส้นตรง GT นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เส้นตรง GT แล้วก็จุด H นะคะ จุด H อยู่ประมาณนี้นะคะ H ทีนี้นะคะเราก็ทำการลากนะคะทำการกางวงเวียนนะคะ อันนี้คืออะไรนะ GT เหรอ กลางวงเวียนนะคะ พอประมาณนะคะว่าพอประมาณนี่คือ คำว่าพอประมาณคือต้อง ให้มันตัดเส้น GT ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะครูครูก็กลางเลยค่ะครูก็ลากเลยค่ะเงียบ ครูได้มาแล้ว2จุดนะคะ ได้แล้ว2จุดครูนี่ไงจุดนี้กับจุดนี้นะคะครูตั้งชื่อว่า MN แล้วกันเลียนแบบข้อเมื่อกี้เลย ตั้งชื่อว่า MN นะคะ จากนั้นครูทำไงต่อคะ ครูทำไงต่อ ครูได้ MN แล้วครูควรทำยังไงต่อ
ใช้จุด MN เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ
กลางวงเวียนเท่ากันนะคะกลางวงเวียนเท่ากัน ใช้ MN เป็นจุดศูนย์กลาง โอ้ยมันไม่ตรง ประมาณนี้แล้วกันนะคะ M และ N ต้องกลางเท่ากันนะลูกนะ ย้ำว่า M และ N เนี่ยนะคะ ต้องกลางเท่ากันเพราะมันคือตัวที่เราสร้าง balance นะคะ ดังนั้นเราก็ ลากส่วนโค้งนะลูกนะลากส่วนโค้งค่ะ แล้วเราก็ลากส่วนโค้งค่ะ ลากส่วนโค้งแล้วครูเจอแล้วครูเจอ landmark ของเราแล้วนะคะ จุดตรงนี้ครูตั้งชื่อว่า Q แล้วกันนะตามข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ง่ายๆเลย แล้วผมทำไงครู ผมก็ได้จุดตัด landmark มาแล้วไง ผมก็วิ่งจาก H มาเลย เอื้อมมือมาเลยนะถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จุดตัด เส้นตรง GT นี่แหละนะคะ คือจุดที่เราได้มุมฉากมานะคะ ซึ่งครูจะตั้งชื่อว่า O แล้วกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ HO นะคะ เส้นส่วนของเส้นตรง HO นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงที่ ตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรง GT นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรง GT นี่นะคะ ใช้สัญลักษณ์นะ เส้นตรงส่วนของเส้นตรง HO ตั้งฉากกับเส้นตรง GT นะคะ เสร็จหรือยังคะเดี๋ยวครูจะไปอธิบายแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ จุด H อยู่ตรงนี้กลางวงเวียนนะคะกลางวงเวียนพอประมาณนะคะ แล้วก็จิ้มที่ H นะคะ จิ้มที่ H แล้วก็ลากตัด GT นะคะ ที่จุด M และ N ตามลำดับนะคะทำไมต้องพูดว่าตามลำดับครูเพราะว่ามันตัดพร้อมกันไม่ได้นะคะ มันก็จะตัด M ก่อนแล้วไปตัด N อะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็กลางวงเวียนพอประมาณแต่ต้องกลางเท่ากันนะคะ ใช้ M กับ N เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางบ้างนะคะ เราได้ M กับ N มาแล้วก็ทิ้ง H ไปก่อนนะคะ ตอนนี้เรามี M กับ N ละ M กับ N สามัคคีกันนะคะ สามัคคีกันสร้าง landmark ขึ้นมาให้ H ค่ะ สร้าง landmark ขึ้นมาพอสร้าง landmark แล้ว H ก็สามารถที่จะเอื้อมมือมาถึงจุด Q ได้แล้วนะคะครูตั้งชื่อว่าจุด Q แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะลากเงียบลงมานะคะก็จะได้ว่าตรงนี้ตั้งฉากเรียบร้อยแล้วซึ่งจุดตัดตรงนี้นะคะจุดตัดเส้นตรง GT ตรงนี้ครูตั้งชื่อว่าจุด O นะคะเพื่อที่เราจะสรุปว่า HO ตั้งฉากกับเส้นตรง GT เรียบร้อยแล้วนะคะ มาอธิบายกันหน่อยค่ะหนึ่งครูทำอะไรก่อนคะอันดับแรกหนึ่ง
กลางใช้ H เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ
ใช้ H เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ
ครูบอกว่ากลางเวียนก่อนแล้วกันกลางวงเวียน พอประมาณ หนูจะบอกว่าใช้ เดี๋ยวนะพอประมาณ หนูจะบอกว่าใช้อะไรก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะคะมันสลับได้มันสลับได้นะคะกลางวงเวียนพอประมาณ ใช้จุด S นะคะใช้ S เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วไงคะลากส่วนโค้งตัดอะไร
เขียนส่วน
ลากส่วนโค้งตัด
ตัดเส้นตรง GT ค่ะ
เส้นตรง GT
ลากส่วนโค้ง ตัดเส้นตรง GT แล้วไงต่อคะที่จุดอะไรคะ
ที่จุด ที่ M และ N ตามลำดับ
ที่จุด M และ N ตามลำดับ ข้อที่สองค่ะยังไงต่อ
ใช้จุด M และ N เป็นจุดศูนย์กลาง
ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางกลางวงเวียนเป็นไงคะ
กลางวงเวียนรัศมีเท่ากันพอประมาณ
กลางวงเวียนรัศมีเท่ากันรัศมีเท่ากัน แล้วไงต่อ ลากส่วนโค้งตัดกันที่ไหนคะ
ส่วนโค้งตัดกันที่เส้นตรง A เส้นตรง G
ลากส่วนโค้ง ตัดกันที่จุด Q นะคะลากส่วนโค้งตัดกันที่จุด Q จากนั้นข้อที่3ทำไงต่อคะ ได้จุด Q มาแล้ว ได้จุด Q มาแล้วครูทำไงต่อ เนี่ยได้ตรงเนี้ย แล้วทำไงต่อ
จุด H ไปหาจุด Q
เราก็บอกว่า ลากส่วนของเส้นตรง S HQ นะคะลากส่วนของเส้นตรง HQ ตัดเส้นตรง GT ที่จุดอะไรคะ เนี่ยมันตัดเส้นตรงมันตัดเส้นตรง
O ค่ะ
GT ที่จุด O นะคะข้อที่4แล้วก็สรุปให้เขาว่าจะได้ นะคะเส้นตรง HO นะคะส่วนของเส้นตรง HO เนี่ยนะคะ ตั้งฉาก กับเส้นตรง GT เรียบร้อยแล้วนะคะตามต้องการเส้นตรง GT ตามต้องการ เสร็จแล้วค่ะ